สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาฉลองกันในวันที่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกมาในเลขที่ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ ดึกนิดนึง มาหาอะไรกินกันเพื่อเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ วันที่1มีนาคม เริ่มต้นเดือนใหม่
มาหานะ
เป็นเดือนที่
ไม่มีอะไร
ดีๆเข้ามาในชีวิต
อาจจะมี
มานั่งกินชาบูหมูกระทะ
กิน
มีทั้ง แบบย่างและก็
มากิน
แบบต้ม
หวานอะอร่อย
อยู่ใน กระทะเดียวกันเลยนะครับ ถือว่า
น้ำไม่เห็นหยดเลยเนาะน้ำเนาะ
วันนี้ก็ มีกันอยู่ 4-5 คน
เรื่อง
ตัวไฟมันตัดบ่อย
ก็กินกันไปผ่อนคลายยามดึกๆ หลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน กินดึกหน่อยเพราะว่า เพิ่งจะเลิกงานกันมาตอน1 ทุ่ม ก็เลยมานั่งสังสรรค์กันตรงบริเวณลานหน้าบ้าน เป็นสถานที่โล่งๆ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน ไม่ค่อยมีลมตลอดทั้งวัน อากาศค่อนข้างอบอ้าวกันเลยทีเดียวครับ ก็จะมีผักสดกะหล่ำปีผักบุ้ง และก็ หลายๆอย่างเป็นกะละมังกันเลยทีเดียวครับ กินกันไปเรื่อยๆครับ พักผ่อนรีแลกซ์กันไป
ขย่ำเขาไปช่างเนาะ
ดึกแล้วก็ ไม่เป็นไรยังไม่ถึง5 ทุ่มยังสามารถจัดเต็มกับการกินได้ครับ ถ้าหลังจาก5 ทุ่มไปแล้วก็ กินให้น้อยลง วันนี้การกินไม่มีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ กินกันแบบ ให้อิ่มให้มีความสุข ให้สบายใจ ให้มีความสุขกับการกินจริงๆ การกินที่ ไม่มีสิ่งอื่นเข้ามาเลยนอกจาก เครื่องดื่มที่เป็น โคล่าอะไรแบบนี้ครับ
เยอะเลยแล้วก็
มีหลายท่านที่ ถูกล๊อตเตอรี่ถูกเบอร์กันไปก็ถือว่า
วันนี้มันไม่อร่อยปิ้งย่าง ปิ้งปลา
โชคดีกันไปนะครับ ทุกคนก็มีความหวังแหละสำหรับการซื้อหวยล๊อตเตอรี่
เก่งมาก วันนั้นที่กินกันอ่ะ
ซื้อไว้เผื่อวันใดวันหนึ่ง
3 คนในนนท์
มีโชค มีบุญวาสนา
ร้านที่แบบย่างให้เขาด้วยย่าง
ถูกจังๆสัก3 ใบหรือว่าสัก
234 นะผมงวดที่แล้วผมซื้อ234
2 ใบ ก็จะได้
มันโมโหมาก
ไปสร้างครอบครัว ใช้ชีวิต
3ตัวตรงอ่ะได้ตั้ง
โดยที่
12,000อ่ะนะ
อยู่เป็นธรรมชาติ
เป็นอะไร
บ้านนอกบ้านนา
น้ำมันเริ่มมาแล้ว
ตามประสาชีวิตของเราที่
นี่สามชั้นถ้าเผื่อว่าเราย่างเกรียมหน่อยนะ
เกิดมานะครับ วันนี้บังเอิญลูกสาวไม่อยู่ก็
โอ๊ย
ต้องซื้อซอสมานะครับ
ที่ว่า นั่งกระเด็นไหน
น้ำจิ้มนะครับขอโทษพูดผิด
นี่มันเยอะ มันจะเข้าตา
ซื้อน้ำจิ้มมาวันนี้ไม่ได้ตำน้ำจิ้มเอง
น้าหมูบอกแย่งกินน้ำแข็ง
ก็กินกันน้ำจิ้มขวด เพราะวันนี้ กินกันที่ทำงานนะครับเนี่ย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
รู้สึกว่าหิวน้ำ
กินกันอยู่ที่ทำงาน กับ น้องๆ
ก็นั่นดิหนูว่าไม่ได้กินหรอกเนี่ย
3 4 5 คนนะครับ
ฆ่าเวลา
ก็ 6-7 คน
ขอแค่
ใครผ่านไปผ่านมาก็เรียกเข้ามา
07
กินเป็นเพื่อนกันต้องกินกันหลายๆคน ถึงจะ อร่อยถึงจะสนุก
รถระวังอย่าไปนั่ง
น้ำซุปกำลังเดือดกันเลยทีเดียวครับ หมูก็จะมีหมู3ชั้น และก็ เป็นหมูเนื้อแดงติดมันนะครับ ที่ เอามาย่างกันวันนี้ เพราะว่า
โอเคอยู่ถึงวันนี้ไม่มี
3ชั้นพอเอาไปดาดกับกระทะไม่ต้องย่างนานนะครับก็จะได้
ทำงานก็ถึงบ้าน
รสชาติของ มันที่ออกมาแล้วก็ เนื้อที่
ไอ้จานเรา
นุ่มหวานกำลังพอดีครับ กำลังจะเดือดแล้วก็กำลังจะ ร้อนได้ที่กันเลยทีเดียว คนที่กินก็กินกันไปครับ คนถ่ายก็ถ่ายกันไป
เอามือลงไปปุ๊บเข้ามือ
กินไปถ่ายไป
ไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยย่าง
เก็บ ความสุขเล็กๆ ความอิ่มหนำสำราญมาฝาก
เงินเดือนออก
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ
เปล่า เลี้ยง
ฝากเป็นกำลังใจในการกดติดตามช่อง
รับโก ไอ้โทษเดี๋ยวถูกหวย
กดกระดิ่งเพื่อ ได้รับการแจ้งเตือน เมื่อ ผมมีคลิปต่อๆไปที่จะ มาลงแบบไลฟ์สไตล์อาจจะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ กดติดตามช่อง เพราะว่า
โดนลิขสิทธิ์เรื่อง
หากไม่มีกำลังใจจากทุกๆท่านเข้ามารับชม ก็จะไม่สามารถ
จากกล้อง
มีวันนี้ได้ หวยก็เป็นเลขที่ ซื้อไว้เยอะมากนะครับ
กล้องระดับนี้
นำมาให้ดูกันแบบ สนุกๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณทุกๆการรับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข สวัสดีครับ